สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมเป็นล้อ TC หนึ่งศูนย์ห้า N นะครับผมตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ สามสิบห้า นะครับ สีที่เราเห็นจะเป็นสีเทากันเงานะครับ สีเงานะครับผม สเกลนี่สวยมากๆเลยนะครับ เป็น ห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่ ใส่กับพวก Civic Camry Accord เอช อาร์ วี Juke อะไรพวกนี้ครับ หรือไม่กระบะที่แปลงดุม ห้ารู หรือไม่กระบะรีโวใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทากันเงานะ เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆนะครับผม ตัวสีนะ เดี๋ยวเข้าตัวสีก่อนนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย สีจะเป็นสีเงานะ ดูแลง่ายนะครับวันนี้เช็ดก็ออกแล้ว เช็ดง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้จะมีความลึกของบ่าค่อนข้างลึกนะครับ ถ้าสเกลที่มันเหมือนเนี่ย ตรงนี้มันจะลึกมากๆเลยนะ ตรงนี้ออกมาตรงนี้เกือบนิ้วครึ่งเลยนะครับ เกือบนิ้วครึ่งเลยนะ ลึกมากๆเลยนะครับ สวยเลยอ่ะ ดูดิ ตัวก้านก็จะเป็นรหัส N นะครับ รหัส N คือตรงนี้มันจะค่อนข้างหนา หนากว่าตัว X X มันจะเพียวกว่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นก้านหนานะครับ มันจะมีโลโก้ตรงนี้บอกนะครับ เป็น TC หนึ่งศูนย์ห้า N เลยนะครับ ปั๊มค่อนข้างที่จะครบนะ สวยมากๆเลยนะครับ ตัวมิติก้านนะครับ ก็ยังคงอยู่ในขอบล้อแม็กนะครับ ขอบเนี่ยจะยื่นออกมามากกว่าก้านนะครับ ทำให้เราถ้าเราขูดฟุตบาทนะ ตัวตัวขอบมันจะรับก่อนนะครับ ก็ดูแลง่ายนะครับ ตัวนี้ ดูแลง่ายล้อชุดนี้นะครับ เป็นล้องานไทย Predator เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นงานไทย Predator รับประกันโครงสร้าง สิบ ปีนะครับ รับประกันสี หนึ่ง ปีนะครับ ใบการันตีนะครับผม เป็นล้อ Made in Thailand นะครับสเกลค่อนข้างที่จะเหมือนแท้มากๆนะ ก็ใส่กับพวก Civic อะไรพวกนี้ไม่ล้นเลยนะครับ กำลังพอดีซุ้มเป๊ะๆเลยนะ สวยมากๆ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งงานแล้วกันนะครับ ที่ผมเสนอ TC หนึ่งศูนย์ห้า N ตัวนี้ขอบ สิบแปด นะครับ กว้าง เก้า ออฟ สามสิบห้า สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ Perfect.